กราบสวัสดีค่ะพี่น้องคนไทยชาวไทยทั่วโลก พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องที่หน้าซีบล็อกทุกท่าน ขอกราบสวัสดีคณะรัฐบาลและทีมงานท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและก็องคมนตรีและหัวหน้ายุทธศาสตร์ชาตินะฮะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยนะแล้วก็ รองนายกรัฐมนตรีก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แล้วก็ขอกราบสวัสดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะฮะแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทหารทุกท่าน ที่ปฏิบัติตามตะเข็บชายแดนและก็ทั้งพี่น้องทหารพรานหน่วยแนวหน้านะคะทหารก็เริ่ม ทยอยติดต่อมานะคะเดี๋ยวก็นะถ้าใครมีจิตศรัทธาก็อย่างว่าเพราะว่าดิฉันต้องตั้งทีมงานไว้ที่นี่นะแล้วก็ใครอยากรู้อยากเห็นเดี๋ยวก็เข้ามา ได้มาเจอกับตัวเองค่ะเพราะดิฉันได้มาสัมผัสแล้วนะคะดิฉันมาเหยียบเมืองไทยแล้วนะไม่ต้องกลัวอะไรประเทศนี้เป็นของเรานะไม่ใช่เป็นของใครนะ แล้วก็ใครจะมาเข่นฆ่าหรือว่านะจะมาทำนอกจากพวกที่คิดชั่วร้ายเท่านั้นเองแล้วขอกราบสวัสดีพี่น้องทหารพรานหน่วยแนวหน้าของเราทุกท่านทุกคนนะ หากมีปัญหาก็ติดต่อมานะคะแล้วก็ขอกราบสวัสดีนะคะทั้งพี่น้องตำรวจน้ำดีทุกท่านทุกคนวันนี้ก็เห็นนะจับ <laughs> จับหมวกกันน็อกค่ะนะวันนี้วันอังคารก็ตลาดนัด แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะคุณต้องตั้งเกือบทุกจุดไม่ใช่ว่าตั้งจุดเดียว นะตามตอกซอกซอยมันเข้าไปมันหลบนะแล้วคุณจะไปบอกว่าเอ่อไปบอกว่าโอ๊ยตอนเนี้ยนะเข้าไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ได้ค่ะนะหน้าที่คือหน้าที่เมียตำรวจก็ต้องจับนะคือคุณผิดกติกา คุณไม่เคารพต่อกฎหมายกฎหมายจราจรทุกประเทศเขาเคารพนะเพราะว่าชีวิตทุกชีวิตบนท้องถนนมีคุณค่านะคะนะเราอย่าไปตายแบบตายที่ไม่คือป้องกันไว้ก่อนนะป้องกันอุบัติเหตุนะแล้วก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าหลายวัดหลายรูปด้วยนะที่เปิดสดับรับฟังแล้วก็มีจิตศรัทธานะ นะแล้วก็นะปัจจัยที่ส่งมาให้นะแล้วก็ น้อยๆแต่ก็เป็นสินน้ำใจนะก็ขอกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์หลายวัดหลายรูปด้วยแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทั้งสิบมลรัฐทั้งสิบเอ็ดสถานีที่ทำการถ่ายทอดสดณเวลานี้นะนักรบลุ่มน้ำน่านก็มาสัญจรนะมลรัฐที่สิบนะวันนี้ก็นะวนเวียนมาวนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนี้จนกว่าจะมีการอันเนี้ยแฉ เพราะคำสั่งออกมาแล้วว่าเรามีหน้าที่แฉแฉแฉด่าด่าด่า นะแล้วก็นะขยายผลนะ ให้เอ่อ เอ่ออะไรนะที่เขาว่านะเดี๋ยว <laughs> นะดูก่อนนะ ดูก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะว่าผิดนะ ป้ามีหน้าที่ด่าด่าด่านะแฉแฉแฉนะ เดี๋ยว เออเนี่ย ป้ามีหน้าที่นะคณะป้ามีหน้าที่ด่าด่าด่านะ แล้วก็ และก็แฉแฉแฉนะชี้เป้าชี้เบาะแสนะคะแล้วเอาความจริงมาเปิดเผย นะเท่านั้นนะ สำหรับนะ เอ่อเอ่อเท่านั้นส่วนนะส่วนเอ่อปฏิบัติภาคปฏิบัตินะคะ ส่วนภาคปฏิบัติแล้วก็ภาคไอสนามเป็นอ่าเป็นหน้าที่ของเอ่อของ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน <laughs> เป็นอ่าเป็นหน้าที่ของหัวหน้ายุทธศาสตร์นะ หัวหน้ายุทธศาสตร์ยี่สิบปีนะอันนี้ก็ เอาข้อมูลตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเอามาเปิดเผยเท่านั้นส่วนภาคปฏิบัติและลงสนามก็จัดการจริงๆเขามีหน่วยงานยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็จัดการกันอยู่เขาเรียกว่านะ เรียกว่าทำคู่ขนานกันไปครับปะครับป้านะอันนี้ก็คงรู้กันอยู่นะนะแค่นี้แหละค่ะนะรวมตัวรวมใจประเทศไทยเราจะเออเราจะทิ้งให้เราทิ้งแผ่นดินไม่ได้นะบ้านเกิดเมืองนอนเราเราไม่รู้เราเกิดมาตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้แต่ว่าทำไมต้องมาลุกลานกันถึงขนาดนี้นะฮะ คนไม่รัก เอ่อไม่รักประเทศชาติตัวเองไม่รักบ้านรักเมืองตัวเองแต่ว่าคุณนะมาอาศัยแผ่นดินเขาอยู่ แล้วก็ทำการยึดเป็นที่เรียบร้อยนะใครมีจิตศรัทธาก็นี่มาถ้าไม่มีจิตศรัทธาก็แล้วไปเราไม่ได้เรียกร้องและไม่ได้ประกาศขอนะอันนี้คือแล้วแต่นะวันนี้ละนักรบลุ่มน้ำน่านก็มาสัญจรรัฐที่สิบนะเรามาดูกันว่ามีผู้อาวุโสก็มีใครบ้างนะผู้อาวุโสตรงนี้ก็จะเป็นคุณป้าแหวนนะหัวหลักหัวหัวหลักหัวหัวเออเป็นหัวหัวเรี่ยวหัวแรงของเราก็คือป้าแหวนคุณทิวลิปนะแล้วก็คุณยายตานะแล้วก็คุณชาวสวนคุณบิ๊กนะแล้วก็คุณป้าจิมมี่นะ อ่าคุณป้าพี คุณเสือดำน้องใจเกินร้อยนะ แล้วก็คุณลุงอัดนะคุณเชียงวอคุณปูนา อ่าคุณป้าหมวยคุณพี่กระต่ายและคุณข้าวเอ่อคุณข้าวสวยคุณเบลล่า นะตามไปด้วย ป้าใหญ่นะ แล้วคุณเสือดำ แล้วก็อาจารย์กัมมี่นะ แล้วก็คุณทิวลิปนี่ก็แรงแรงนะคุณยายตาก็เป็นหัว ผู้อาวุโสคุณบิ๊กนะฮะแล้วก็คุณลุงไฝ นะตามไปด้วยคุณชาวสวนนะแล้วก็คุณแก้มนะนี่ก็เราเจอกันมาแล้วนะคุณแม่ แล้วก็คุณพี่ป้อม อาจารย์กัมมี่นะ แล้วใครอีกอะแล้วก็คุณพี่มะลิคุณช้อนเงินนะ ตามไปด้วยนะน้องปลาทองนะคนสุดท้องน้องสุดท้ายคือน้องต้นหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ดอกแก้วและทุกท่าน
เสียงว่า
ค่ะ
เสียง เสียงหวานหวานก็เชียงวอ
ครับสวัสดีครับพี่ดอกแก้วสวัสดีครับ
ครับท่านสวัสดีทุกคนนะครับ
ครับ นะ เสียงหวานหวานก็เชียงวอนะทุกวันนี้ก็สวัสดีนะทุกท่านทุกคนเรามาถึงเรามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะใครใครจะฟังหรือใครไม่ฟังดิฉันไม่ได้สนใจค่ะนะมีหน้าที่ทำงานก็คือทำงานเมื่อกฎหมายเปลี่ยนแปลงไปแล้วคือกฎหมายคนที่ไม่เคารพต่อกฎหมายก็คือนะแฟงเส้นแฟงเส้นก็หมายถึงว่าคุกค่ะนะไปนอนในคุกไปกินข้าวแดงแกงร้อนที่โน่นแล้วไปศึกษาอยู่ในคุกนู่นค่ะนะเขาจะสอนคุณเองถึงเวลาระบบนั้นมาแล้วนะนะ อันนี้แหละค่ะ นะ คือเราพูดไม่ได้นะถ้าเราพูดไปเดี๋ยวโอ้ยเปิดไฟเปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวเปิดพัดลมแป๊บนึง นะเปิดพัดลมแป๊บหนึ่ง <laughs> อากาศร้อนอบอ้าวคุณนะ แล้วก็ เมียตำรวจแถวบ้านขี่รถมอเตอร์ไซค์ ไม่ใส่หมวกกันน็อกนะเหมือนกันครับป้าดิฉันก็เกือบไป <laughs> ว่าจะไปตรงนี้แต่ดันอ่ะไปโผล่ตลาดสดวันนี้เกือบไปค่ะนะแต่ว่าเขาตั้งที่หลังจะเอดิฉันก่อน แล้วก็การใบขับขี่ก็เป็นที่เรียบร้อยคุณรู้ไหมว่าระเบียบกฎกติกา นะกฎจราจรกฎหมายเป็นหลักใครไม่นับถือใครไม่เคารพต่อกฎหมายชีวิตบนท้องถนนนะ นะบอกบอกได้เลยว่าต้องฝากไว้กับทุกอย่างที่กลับไปตำรวจจราจรไม่ไว้หน้าค่ะนะไม่ไว้หน้าอินหน้าผมใครทั้งนั้นนะไม่ต้องมาบอกว่านะ เออดิฉันไปตรงนี้แป๊บเดียวค่ะปรับคือปรับจับคือจับนะแล้วกลางคืนก็ต้องจัดการนะบางทีนะไม่ต้องว่าญาติดิฉันนี่แหละค่ะนะไปกินเหล้าค่ะนะไปดื่มเหล้ากินเหล้าดื่มเหล้าเนี่ยขี่ต้องจับ จอดตรงนั้นนะเดินไปเดินกลับบ้านจะต้องปรับด้วยนะ แล้วก็เขาเรียกว่าจุดอะต้องนะมีพลิกหรือว่ามีจุดอะกี่จุดแล้วคุณเสียเพราะว่าจะต้องรวบรวมถ้าคุณหลายจุดแล้วคุณเสียเอกคุณเสียเป้าคุณเสียแต้มคุณก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะฮะอันนี้คือกฎจราจรกฎกติกาคือกติกาค่ะนะกฎหมายคือกฎหมายใครไม่เคารพต่อกฎหมายก็ช่วยไม่ได้นะ ร่วมด้วยร่วมด้วยสู้จ้าพี่ดอกแก้วตามพี่ดอกแก้วมาตั้งแต่ห้องอีเน่านะแล้วจ้าขอบคุณมากนะฮะ อ่า อ่าคือบอกขอบคุณทุกคนที่ให้การไอที่ติดตามเรามาคือไม่มีใครหรอกค่ะคุณที่เขาจะเสียสละมีแต่เขาเขาต้องการทำเนี่ยนะเปิดสถานีก็คือต้องการเงิน ไม่ต้องการเงินปัจจัยแต่เราแบ่งไปหลายที่นะลงพื้นที่หลายๆอย่างนะบางครั้งเนี่ย นะ คนยากจนคือเราจะไปแจกหมดก็ไม่ได้แต่เราเข้าไปพื้นที่เพื่อต้องการข้อมูลแต่ถ้าเราจะให้ไปแจกหมดเราช่วยไม่ได้ค่ะนะเราช่วยเยอะไอ้เราช่วยกันไม่ได้ก็ไปตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยว่าเพื่อต้องการข้อมูลนะ ว่า คุณเห็นไหมว่า คุณเข้าใจไหมวันนี้ดิฉันอธิบายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงิน pension หรือว่าเงินอันนี้ดิฉันเอาตอนตอนห้องประชุมใหญ่นะเกี่ยวกับเรื่องไอ้ เงินเกษียณ เราพูดถึงเงินเกษียณเงินเมื่อปลดเกษียณแต่คนไทยไม่รู้จักคำว่าเงินเกษียณหรือว่า pension นะบ้านเราก็อ่ะโอ้ยนะคนธรรมดาก็คือเงินอะไรคะมันก็ให้เราบอกว่านะให้เราว่า ได้เงินแค่อะไรนะ ได้เงินแค่เงินอะไรนะเงิน เขาเรียกว่าเงินอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเงินคนแก่อ่าเงินคนแก่แล้วถามว่าคุณทำงานมาคุณทำงานมากี่ปีเอายกตัวอย่างให้เนี่ยเชียงวอเนี่ยขับรถเลย ขับรถไอ้ไอ้รับจ้างเนี่ยนะขับรถแท็กซี่เนี่ยถามว่าอายุราชการเขาอยู่ที่ไหน แล้วเงินปันผลอยู่ที่ไหนเชียงวอต้องไปเช่ารถ เชียงวอต้องไปเช่ารถแท็กซี่นะเราไม่ต้องเอายกตัวอย่างไกล นะแล้วแม่ค้าด้วยเอาแม่ค้าในนี้มีใครมั่งเอาเป็นแม่ค้าในเนี่ยเอาเอาแม่ค้าก็ยกตัวอย่างมาคนหนึ่ง อืมแล้วคนรับจ้างอีก แล้วต้องจ่ายกับข้าว นะทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อนะแล้วก็เกี่ยวแม่ค้าก็นะลงทุนวันนี้พรุ่งนี้เพราะมันไม่ได้อยู่ในระบบทุกคนต้องนะเลิกงานมาก็ต้องไปถ้าหากว่าเลิกจ้างตกงานเมื่อไหร่ ไปลงทุนขายกับข้าวตอนนี้คุณไม่ต้องไปลงทุนใดๆทั้งสิ้น คุณเตรียมเอ่อมาอยู่บ้านนอกคุณเตรียมกับคงกับข้าวนะหาทำสวนถ้ามีที่ทำไร่ทำสวนปลูกผักเล็กๆน้อยๆปลูกพริกปลูกมะเขือไปสิ่งที่มันไม่มีอ่ะนะผักชีต้นหอมนะมะเขือพวงมาไอ้พริกก็ชี้ฟ้าพริกแด่พริกพริกไก่ขี้หนูนะพริกไก่อะไรเนี่ยนะปลูกไปเถอะนะพริกพริกเกลือไปต้นกล้วยต้นหาหัวปีหาหน่อไม้อะไรมาขายนะตอนนี้คุณรู้ไหม แม้กระทั่ง หน่ออะไรคะหน่อไร่เนี่ย หน่อไร่เนี่ยไอ้ต้นไม้คายเนี่ยตอนเนี้ยตายเป็นขุยเพราะอะไรเพราะยานะยาฆ่าแมลงและสารเคมีต่างๆแล้วต่อไปคุณจะอดอยากมากกว่านี้คุณเห็นหรือยังว่าผลกระทบขึ้นมาไกล แล้วก็คนที่ใช้สารเคมีไม่ได้ป่วยวันนี้หรือสองวันนี้มันจะใช้เวลาลิตสะสมอยู่ในร่างกายเรานาน ใช่ไหมคุณทำงานทุกวันคุณเชียงวอขับรถทุกวัน แล้วอายุราชการคุณเชียงวอมีไหนคุณเห็นไหมแท็กซี่ก็เป็นของพวกมันตั้งบริษัทขึ้นมาเองถามหน่อยฮะไอ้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 ศักดิ์สยามชิดชอบเป็นเป็นอะไรนะกระทรวงคมนาคมนะโทรคมนาคมใช่ไหมไอ้ไอ้เขาเรียกว่ากระทรวงคมนาคมการขนส่ง ฮะไอ้สมศักดิ์เทพไอ้อะไรนะไอ้ไอ้ศักดิ์สยามชิดชอบนะโคตรเง่าสักหลาดเง่าชาติหมาเชื้อหมาตระกูลเนี้ยคุณนะคือเลวที่สุดเลย ทั้งโคตรทั้งตระกูลเข้ามาในการกอบกู้กอบกวยนะ คือคุณรู้ไหมว่าคุณต้องตั้ง ตั้งเป็นสหกรณ์แท็กซี่ แล้วขึ้นอยู่กับภาครัฐแล้วขึ้นจดทะเบียน นะเชียงวอมีหน้าที่แค่ขับเท่านั้นแต่เชียงวอจะต้องมาจ่าย น้องดิฉันด้วยคุณนะหนึ่งในนั้น นะเราต้องมาจ่ายค่าเช่าแท็กซี่ต้องมาจ่ายค่าอะไรอีกคะ จ่ายค่าเช่าแท็กซี่จ่ายค่าแก๊สจ่ายค่าน้ำมัน นะ แล้วแก๊สอันตรายมากเมื่อเวลาเรานั่งในรถสูดดมไปกันทุกวัน แล้วในกรุงเทพเป็นสิ่งที่อัดแอร์แออัดนะนะแออัดยัดเยียดกันไปในตลาดสดสกปรกนะคุณเห็นไหมว่า นะเวลาน้ำอะไรมันไหลลงอ่ะน้ำเป็นสีดำทั้งหมดเลยนั่นคือสารเคมีล้วนๆแล้วเขาเคยเขาเคยคิดบ้างไหมว่า รถทุกคันในแท็กซี่นะไม่ปลอดภัยสำหรับคนไทยแม้แต่คนเดียวนะ ในประเทศดิฉันอ่ะดิฉันอ่ะในนอร์เวย์ดิฉันเคยขึ้นไปปุ๊บเดี๋ยวถ่ายภาพไว้ดูเลย เทคโนโลยี เขาจะไม่รับเงินสด นะเขาไม่รับเงินสดเขาต้องใช้สแกนแท็กซี่ใช้สแกนอย่างเดียวนะ แล้วอย่าให้โดนจับอย่าขับไวนะคะคุณกลางคืนเนี่ยเขาประเทศเขาดูเขาไอเขาจับแม้กระทั่งกลางคืน ถ้าเขาออกตรวจเลยนะเขาถึงเป็นกฎหมายที่นะเป็นกฎหมายที่เขาระแวดระวังมากที่สุดคือกฎจราจร เขาจะรักษาใบขับขี่เหมือนชีวิตเลยคุณนะเพราะว่าถ้าสูญเสียใบขับขี่ไปทำงานอะไรไม่ได้เลย นะ แต่บ้านเราคุณเห็นไหมว่า สหกรณ์แท็กซี่ไม่มีสหกรณ์การตลาดก็ไม่มี มีแต่ของเอกชน คุณเห็นไหมพ่อค้าตลาดคุณไปเจ้าของตลาดไปถามดูสิ ตลาดเอี่ยมสวัสดิ์อย่างเงี้ยอย่าเยี่ยมสวัสดิ์หรืออะไรเอี่ยมสวัสดิ์อะไรไม่รู้ค่ะคุณไปดูได้นะตลาดอะไรดอนเมืองอ่ะเป็นของเจ๊กทั้งนั้นแล้วเคยไปคิดภาษีกับมันไหมแล้วมันอ่ะคุณจะต้องจ่ายกับเนี่ยคือตลาดสดทุกที่รัฐบาลต้องเข้าเป็นผู้ควบคุมรัฐบาลก็หมายถึงว่าเขตรับผิดชอบตรงนั้นในกทมเป็นของใครบ้าง ในต่างอำเภอต่างจังหวัดเหมือนกันตลาดสดนะเป็นของใครแต่ต้องมีเทคโนโลยีอย่างเช่นคุณขายเนื้อคุณต้องมีที่เก็บนะเก็บเฉพาะอากาศ ที่ปรับนะบ้านเราคุณนะเอามาวางในตลาดคุณเห็นไหมนะกะเออมีมุ้งลวดเข้าไปนะโอ้โหระสับต้มต้มต้ม <laughs> เขียงก็สกปรกอยู่แล้ว เพราะมันเป็นอะไรคะ ทุกอย่างต้องผ่านขั้นตอนที่มา อ่าเขาเรียกว่าอุณหภูมิ นะ คุณจะมา